แบบนี้นะก็เลยคิดว่าเออ มันได้ผลแล้วนะเออ
ยันเป็นเนื้อลายเนื้อหยังไปเจาะไปหยังนะ
เออก็เลย
ก็เลยบนไว้
เออบัดนี้
นะครับก็เอฟ ซี นะครับก็มา
เขาคิดว่าเขาเขาผ่านวิกฤตตัวนั้นแล้วนะ
อืม
ค่ะ แม่ก็เลยว่าเอองบเฮากันหน่อยเนาะเฮากันธรรมดามันก็ก็เลยคิดว่าเออเอาบนไว้สักสองพันแบบนี้นะ
ค่ะอืม
ค่ะ เออ ค่ะก็เลยว่าก็เลยสิมามอบให้ผู้ใดผู้หนึงและและแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาหั่นนะ แม่ว่า
คือแม่นี่อยากให้ร่ำให้บอก
ค่ะล่ำหรือสิล่ำสองคนก็ได้แบบนี้หั่นนะก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่ละพอล้ำกระบนก็บอกแล้วแต่เพิ่นจะเอาไปสั่งหยังก็ได้
ค่ะเออ
ให้มันมีประโยชน์นี่
แม่คิดว่าแนวนั้นหั่นนะ ค่ะ
ให้ลุงพลก็ได้ใครก็ได้แหละเนาะผู้ใดก็ได้
เออ เออ
แล้วแล้วคุณแม่มาจากไหน
มาจากพุทธป่า พุทธป่า ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดสกล พุทธป่าก็จังหวัดสกลนี่แหละค่ะ
ถ้าอยากจะให้รำก็ให้แม่ผู้ใหญ่ก็ได้เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก็จะจัดการ
คุณแม่อยากมาเจอแม่คำใสใช่ไหมคะ
แต่แต่จริงๆนะคะในเรื่องของนางรำเนี่ยแม่ใหญ่นะก็คือเมียผู้ใหญ่บ้านนะที่เพื่อนดูแลอยู่แล้วนะก็คือ
อ๋อ อ๋อ อ๋อจ้ะเอออันนี้เขาก็บ่จักกระถามเนาะเออ
ถ้าถ้าจะมอบตรงนั้นเอ่อเพื่อนเพื่อนจะจัดให้นะคะว่าเป็นเอ่อ
นางรำชุดไหน
รอบนางรำชุดที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเพราะว่าลำชุดเล็กเนี่ยต้องรำห้าคน
ค่ะ อ๋อ
ถ้างั้นก็คือถ้าถ้ารำหนึ่งคนสองคนเนี่ยอยากให้เป็นเอ่อเป็นเอ่อถวายดีกว่า
อ๋อ
ไหว้ถวายก็คืออาจจะเป็นพวงมาลัยด้วยผลไม้ด้วยขันมะเบงด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อจ้ะ
แต่ถ้าถ้าอยากให้มีชุดเล็กอย่างที่เอ่อคุณแม่บอกเนี่ย
ค่ะ
อยากให้เป็นเอ่อเป็นห้าห้าคนดีกว่า ซึ่งก็คนที่จัดการบริการก็จะอยู่ที่เอ่อแม่ผู้ใหญ่ของเรา
อ๋อ
ค่ะที่ดูแลในในเรื่องของของเรื่องนี้
จ้ะ
ค่ะ
แต่งบประมาณนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเอ่องบเพิ่นก็สองพันก็
ค่ะก็มีงบสองพันค่ะ
น่าน่าจะเอ่อพอดีค่ะพอดี
ก็พออยู่นะเบนพอดีค่ะ
พอพอได้ค่ะห้าห้าคนลำชุดเล็กอะไร
ค่ะ
ค่ะ
เอาแล้วแม่ผู้ใหญ่หรือสบาย
เออเพิ่นเพิ่นยังติดภารกิจอยู่ที่บ้านเลยค่ะตอนนี้
อ๋อ
แมน
เดี๋ยวมอบให้น้องเบนก่อนก็ได้
อยากอยากให้ ลำเลยไหมคะหรือว่าไง
ล่ำมื้อนี้ก็ติดต่อเพิ่นมา
ก็ก็แล้วแต่เพิ่นสะดวกค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราให้ เอฟ ซี เลยแค่นี้ค่ะแค่อยากดูด้วย
ก็คือเขาเขาสิเขียน
เนาะ
โทรตาม
ซื้อเขียน
เพิ่
เลย
หยังมอบให้เพิ่นน่ะนะ
นเพิ่นมาเพิ่นเอ่อหมายถึงว่ามาเนี่ยอยากอยากจะให้ได้ดูเลยไหมคะหรือ
ค่ะ
บ่ได้บ่จำเป็นค่ะ
บอบอจำเป็นนะคะแต่
ค่ะ
รำวันไหนก็ได้นะแม่เนาะ
ค่ะเออ
อ๋อนะคะ
แต่แต่เขียนชื่อที่อยู่ให้มอบให้เพิ่นแล้วก็เวลาเพิ่นไปเฮ็ดกับเพิ่นเอ่ยถึงเฮาแบบนี้นะ
ค่ะ
อ๋อได้ค่ะถ้าถ้างั้นเดี๋ยวแอดเวนขออนุญาตรับแล้วก็ส่งต่อให้แม่ผู้ใหญ่ดีกว่าเนาะ
เพราะว่าเฮาเฮามาทำตามสัญญาแบบนี้
ค่ะ
ค่ะโอ้ค่ะเดี๋ยวแอดเบนขออนุญาตเลยนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้แม่ใหญ่เพื่อนเลยเพราะว่าคือคือเพื่อนก็เดินทางมาไกลแล้วเนาะมาก็จะเสียเที่ยวเพราะว่าแม่ใหญ่ตอนนี้ของเราก็เจอภารกิจอยู่หมายถึงว่าทำภารกิจอยู่นะคะยังไม่สำเร็จ
นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เบนรับรับไว้แล้วก็ส่งต่อให้แม่ผู้ใหญ่แล้วก็จะขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อนะคะแล้วก็เอ่ออะไรที่มันสามารถคุยกันได้จะได้รายละเอียดแล้วก็จะได้ทำคลิปไว้ให้กับคุณแม่เนาะให้เพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ชมเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ชมตามคลิปช่อง
เนาะค่ะ
YouTube ได้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
นี่ก็เบิ่งประจำเนาะ
ค่ะอยู่ที่ประจำ
ค่ะ ค่ะ ก็นั่นแหละถึงได้ว่าโอ๊ยบัดนี้ก็ก็ให้ไอ้นี่เพิ่นเจ้าของเพิ่นไปป่วยนะจัดการ
มาจากบ้านไหนครับ
มาจากบ้านหนองสะไนอำเภอกุดบากค่ะ
โอ้หนองตะไน
ค่ะ เออ
ได้แล้วค่ะ
พอได้เยอะๆมาเขียนซื้อตัวลงดู
ขอเบอร์โทรด้วยเลย
ค่ะ เขียนใส่สมุดเพื่อนเขียนซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เขาเรียบร้อยบ้านเขานะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของยูทูบเบอร์นะครับก็นำ
ค่ะ
เอ่อจะมาแก้บนนะครับ เนื่องจากก็บนไว้เพื่อรักษาอาการป่วยนะครับ และคราวนี้สิ่งที่บนไว้ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย จะมาแก้บนนะครับนะครับ ก็คือบนให้หายป่วยนะครับ นะครับผม
ค่ะฉันก็ติดตามแบบนี้แหละก็เลยเอ๊ะแบบแบบ
แล้วก็
เพราะมันมันจนมุมเนาะมันมันบ่มีทางไปแล้วนะมัน
แล้วเอ่อไม่สบายครับแล้วคราวนี้มาแก้บนบนสำเร็จแล้ว
เขาก็คิดเห็นนะนะ คิดเห็นตัวนี้ค่ะ
จะรำครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดครับ ก็คือเขายกหน้าที่ให้กับ
แล้วก็บ่เคยมาจากเทือ
แม่ผู้ผู้รับผิดชอบไป
ค่ะ ค่ะ
บนผ่าน YouTube
ค่ะก็
บนออนไลน์นะครับ
ค่ะบนออนไลน์
ใช่ครับบนบนออนไลน์นะครับ
บนออนไลน์ค่ะ ในเมื่อมันเห็นผลแล้วก็เลย ค่ะค่ะเฮากับเสื้อถือเนาะก็มันได้แบบเฮาคิดนะมันก็เลยเออ มาเฮ็ดให้มันแล้วแบบนี้นะ เออ เบอร์โทรพร้อมไหม
เบอร์โทรติดต่อได้เลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เออบ่เคยมาจักเทื่อ ค่ะนี่จะพูดจะหาเนาะ
ทางพูดว่ากับผู้คือกันนั่นนะครับ
พูดพูดแต่บ่ป่านนี้นะค่ะ
นี่นะครับก็เป็นการสนทนากันนะครับ
ค่ะ พูดมาโดยตรง
นะครับนี่นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่ปากกา
นี่ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ส่งต่องานแม่ใหญ่
ญาติผมอยู่ทางบ้านกลาง
บ่อ๋อคุณไอ้บ้านกลางกับผ่านพูดบ้างเนาะ พูดบากขึ้นหายไปแล้วก็บ้านกลาง
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
เอาเอามือไว้พร้อมเนาะ
ครบแล้วนะคะส่งต่อแม่ผู้ใหญ่นะคะ
นี่นะครับ
แอดเวน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แอดเบนนะครับก็รับผิดชอบนะครับ แล้วก็จะได้นำ สิ่งนี้นะครับ ไปส่งต่อให้แม่ผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่
ขอขอบคุณนะครับ
มากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับผม
อันนี้เขาเข้าเข้าไปไหว้ไปกราบเพิ่นได้แม่นบ่
ได้ครับไหว้ได้ครับ
อ๋อ
ไหว้ขอพรก็ได้อะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหว้ได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ได้ได้แล้วเดี๋ยวหนูติดต่อกลับเข้าไปให้นะคะเดี๋ยวให้เบอร์แม่ใหญ่เพิ่นจะได้ติดต่อคุยประสานให้เรียบร้อยนะคะ
จ้า
ว่าวันนั้นวันนี้จะรำให้
จ้า
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ยุ ไปไปไหว้
ณตอนนี้นะครับ
นะปู่
ก็ไปดูนะครับเอ่อ นะครับ เอฟ ซี นะครับจะไปไหว้องค์ปู่กันนะครับณตอนนี้นะครับ นะครับ
โอ้
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
มีคนตัดหน้ารถครับเมื่อวานก็เลยล้ม
ใครตัดหน้ารถครับ
แป๊บนึงให้มันฮอตแปดนาทีก่อนมันเจ็ดเหรอครับนาทีนึง
นี่นะ
แล้วตอนนี้ บาทนะครับก็จะ ไปไหว้พระเอ้ยไม่ไหว้พระไหม
นี่นะ
ไหว้ปู่นะครับผมนะ
นี่นะครับครับนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
พี่หอมพี่หอม ก้าวมาแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็ เอฟ ซี นะครับไปไหว้ องค์ปู่กันนะครับนะครับผมนี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ และ บรรยากาศณตอนนี้นะครับหน้าองค์ปู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ก็เข้ามากดไลค์มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ